เปิดลงทะเบียนวันแรกวันที่ 29 มกราคม ในโครงการเราชนะสำหรับใครที่ยังงงๆอยู่ว่าตัวเองมีสิทธิ์หรือเปล่าเราไปดูคุณสมบัติกันเลยค่ะว่าเราจะได้รับเงิน 7,000 บาทหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาข่าวกันเลยค่ะสวัสดีค่ะเจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะในช่องกีตาร์สตูดิโอค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องกีตาร์สตูดิโอนะคะค่ะก็ เปิดลงทะเบียนโครงการเราชนะวันแรกนะคะก็เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะคะวันแรกนะคะที่ผ่านมาก็ซึ่งเป็นโครงการเราชนะก็ได้รับความสนใจจากประชาชนนะคะที่ติดตามข่าวสารข้อมูลอย่างต่อเนื่องนะคะโดยหวังจะได้ รับเงินนะคะแจกเงินช่วยเหลือเป็นการลดภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชนนะคะเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนี้นะคะซึ่งที่เราเรียกกันก็คือเงินเยียวยาโควิดนั่นเองนะคะ แม้ว่ารัฐบาลจะไม่ให้เบิกเป็นเงินสดก็ตามซึ่งการแจกเงินตามมาตราเราชนะให้แก่ประชาชนวงเงินไม่เกิน 3,500 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะเป็นระยะเวลา 2 เดือนรวมเป็นเงิน 7,000 บาทนะคะสำหรับเดือนมกราคมแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์กระทรวงการคลังก็จะพิจารณาในเรื่องของรายได้ช่วยเหลือครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่มอาชีพด้วยกันนะคะคุณสมบัติก็ชี้แจงไปหลายรอบแล้วแต่ยังมีหลายๆท่านนะคะก็เข้ามาสอบถามที่ใต้คอมเมนต์นะคะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะก็คุณสมบัติก็เป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยนะคะตั้งแต่อายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะก็ข้อที่ 2 ก็คือไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ให้ดูตามนี้เลยนะคะข้อที่ 3 ก็คือไม่เป็นข้าราชการพนักงานราชการพนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่นะคะผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐนะคะแล้วก็ได้รับค่าตอบแทนของรัฐโดยตรงนะคะ ในส่วนของข้อที่ 4 ก็คือไม่เป็นข้าราชการการเมืองนะคะตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการการเมือง 2535 นะคะข้อที่ 5 ก็คือไม่เป็นผู้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ 6 ไม่เป็นผู้มีเงินพึงเงินได้นะคะ 300,000 บาทตามฐานข้อมูลที่มีล่าสุดสุดท้ายก็คือไม่มีเงินฝากรวมกันทุกบัญชีเกิน 500,000 บาทตามฐานข้อมูลที่มีล่าสุดเช่นกัน ทีนี้กลุ่มลงทะเบียนใหม่นะคะก็คือเริ่มแล้วนะคะก็คือวันที่ 29 มกราคมนะคะก็คือจะเข้าไปที่เว็บไซต์เราชนะ .com นะคะวิธีการเข้าไปที่เว็บไซต์ก็คือให้เริ่มทำการลงทะเบียนได้นะคะก็คือ 6 โมงเช้านะคะ 6 โมงเช้า คือเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 จนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะยังมีเวลานะคะก็คือแต่ละวันก็จะเริ่ม 6 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มของแต่ละวันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ลงก็เตรียมข้อมูลนะคะเพื่อที่จะทำการลงทะเบียนซึ่งนะคะโดยครั้งนี้จะไม่มีการจำกัดโควต้านะคะจำนวนสิทธิ์ประชาชนสามารถที่จะเข้าไปลงทะเบียนได้เรื่อยๆไม่ต้องรีบนะคะเมื่อเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็จะให้เข้าไปกดปุ่มที่ลงทะเบียนเราชนะนะคะจากนั้นก็ไปที่รายละเอียดของโครงการรายละเอียดเกี่ยวกับการรับสิทธิ์นะคะแล้วก็ ข้อตกลงต่างๆเกี่ยวกับโครงการเราชนะซึ่งคลิปก่อนนะคะก็ สอนวิธีการลงทะเบียนไปแล้วนะคะก็คือให้เห็นภาพนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดูในคลิปเก่าคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะซึ่งก็จะมี ให้ดูนะคะสำหรับคนที่ลงทะเบียนไม่เป็นนะคะและก็เข้าไปสู่หน้ารายละเอียดส่วนบุคคลหน้านี้ประชาชนจะต้องกรอกข้อมูลส่วน บุคคลนะคะก็ให้ครบถ้วนนะไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุล เลขหน้าบัตรประชาชนเลขหลังบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังจากที่เรากรอกลงมาเรื่อยๆนะคะก็จะ หน้าถัดมานะคะระบบก็จะให้กรอกเลขรหัส OTP นะคะ OTP รหัสดังกล่าวก็จะส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะซึ่งก็ต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์ของเราจริงๆนะคะเมื่อได้ละเลข OTP มาแล้วนะคะก็จะต้องกรอกเลข OTP ลงไปนะคะแล้วระบบจะทำการประมวลผลให้รอสักครู่หลังจากนั้นนะคะ ประมวลผลเสร็จนะคะระบบก็จะมีข้อความขึ้นมาว่าระบบได้รับข้อมูลท่านเรียบร้อยแล้วนะคะโดยจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติตามเงื่อนไขโครงการนะคะทีนี้หากเกิดว่าใครกรอกข้อมูลแล้วนะคะแล้วก็พบปัญหาในการลงทะเบียนแล้วก็กรอกทุกอย่างนะคะข้อมูลทุกอย่างเราถูกต้องทุกอย่างนะคะหากเกิดปัญหาก็สามารถที่จะสอบถามไปที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะก็โทรไปที่เบอร์โทรนี้เลยนะคะ 0227 9020 หรือต่อไปที่เบอร์ 3250 นะคะ 3423 3424 3425 3427 3429 3430 3431 แล้วก็ 3444 นะคะหรือไปที่ธนาคารกรุงไทยนะคะจำกัดมหาชนก็โทรไปที่ 021111144 นะคะได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะอันนี้ก็คือสำหรับคนที่เจอปัญหาในการลงทะเบียนนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาชี้แจงมาพูดคุยนะคะสำหรับคนที่ลงทะเบียนแล้วนะคะแล้วเจอปัญหาอะไรก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยนะคะกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะคะเพื่อที่จะให้เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆของเรานะคะที่กำลังลงทะเบียนอยู่เนี่ยได้ทราบข้อมูลด้วยว่าเกิดปัญหาอะไรบ้างนะคะสำหรับใครที่ กรอกข้อมูลแล้วนะคะก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้หรือใครมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ